วันนี้จะมานำเสนอเรื่อง กากีคำกลอน
หัวข้อการนำเสนอ 1. ที่มาและความสำคัญ 2. ประวัติความเป็นมา 3. เนื้อเรื่องย่อ 4. คุณค่าด้านวรรณศิลป์ 5. จุดมุ่งหมายในการแต่ง ที่มาและความสำคัญ กากีกลอนสุภาพ เป็นวรรณคดีไทย ประพันธ์ด้วยกลอนสุภาพ เล่าเรื่องเกี่ยวกับตำนานโบราณของนางกากี ฉบับที่ได้รับยกย่องว่าแต่งดี ไพเราะ เป็นสำนวนของเจ้าพระยาพระคลัง
ประวัติและความเป็นมา กากีคำกลอนเป็นวรรณคดีนิทานที่เจ้าพระยาพระคลังแต่งในสมัยรัชกาลที่ 1 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ โดยนำเรื่องมาจากนิบาตชาดก ขุนทกนิกาย พระสุตตันปิฎกในพระไตรปิฎก ซึ่งมีชาดกเรื่องกากีปรากฏอยู่สามเรื่องด้วยกันคือ กากาติชาดก สุสันธีชาดก และกุณาลชาดก
เนื้อเรื่องย่อ ท้าวพรหมทัตแห่งกรุงพาราณสี มีพระมเหสีชื่อกากี นางมีรูปงาม มีกลิ่นกายหอมฟุ้งดังดอกไม้ทิพย์ ชายใดได้สัมผัสกลิ่นกายนางก็จะติดกายชายนั้นนานไปถึง 7 วัน ท้าวพรหมทัตจึงเสน่หานางยิ่งนัก ท้าวพรหมทัตโปรดเล่นสกาเป็นที่สุด บางครั้งเล่นจนลืมวันลืมคืน บางครั้งหนึ่งนางกากีไม่เห็นเสด็จมาหาดังเคย ก็สงสัย นางกากีจึงมาแอบดู และได้สบเนตรกับมาณพหนุ่มที่กำลังทรงสกากับท้าวพรหมทัต เกิดความปฏิพัทธ์ซึ่งกันและ ส่วนมาณพหนุ่มคือพญาครุฑแปลงกาย เมื่อถึงเวลาพลบค่ำก็ลาท้าวพรหมทัตแล้วคืนรูปเป็นนางพญาครุฑดังเดิม บันดาลให้เกิดพายุใหญ่แล้วบินมาอุ้มนางกากีไปเสพสุขอยู่ ณ วิมานฉิมพลี
ค่าด้านวรรณศิลป์ กากีคำกลอน ด้วยคุณค่าทางเนื้อหาและวรรณศิลป์ที่โดดเด่นดังกล่าวมาโดยสังเขปย่อมยืนยันได้ว่าเหตุใดเรื่องกากีคำกลอนของเจ้าพระยาพระคลัง จึงได้รับการยกย่องว่าเป็นบทนิพนธ์ร้อยกรองชิ้นเอกเรื่องหนึ่ง
จุดมุ่งหมายในการแต่งคือ แสดงให้เห็นพฤติกรรมของหญิงที่สังคมไม่ยอมรับ และเป็นศิลปะร่วมสมัยที่มีพลังในการสร้างอุดมการณ์ ความรู้ และจินตนาการให้แก่สังคม